เอาละฮะ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นทุกคนจะทำยังไงฮะ จะช่วยเพื่อนหรือว่าจะยิงศัตรูก่อนฮะ แต่สิ่งที่ผมเลือกคือสิ่งนี้ฮะ ใช่ครับ ผมเลือกที่จะยิงศัตรูก่อนแล้วค่อยไปช่วยเพื่อนนะ และสิ่งที่ผมได้คือสิ่งนี้ฮะ
ควาย
พอผมได้ยินแล้ว ผมต้องวิ่งขึ้นมาชุบเพื่อนเลยนะ <laughs> ด้วยความกั้นขำตัวเองไม่ได้นะโดนเด็กเขาเจกกล้วยเลยฮะทุกคน <laughs> ตลกมาก อ้าวเบอร์สี่เขาดาวนะ ด้วยความติดเล่นของผม ผมก็เลยปล่อยให้เขาเปิดไมค์ด่าอีกรอบนะ ผมถึงจะไปชุบ ด้วยความติดเล่นของผมยังไม่หมดนะ วิ่งไปด้วย เก็บของไปด้วย แล้วก็ระหว่างทางก็ชุบเพื่อนไปด้วยนะ ดูสิฮะ สิ่งที่เพื่อนเขาพูดกลับมา มันทำให้ผม ถึงกับต้องกั้นขำตัวเองไม่ได้เลยจริงๆฮะ เด็กหัวร้อน
ตายไปซะไอ้ควาย
แจกควายจังหวะนี้ ผมถึงขั้นต้องขำลั่นบ้านเลยทีเดียวฮะ จนข้างบ้านเขาว่าผมบ้านะเนี่ย อีก2 นาทีต่อมามันกับเพื่อนเขาจะทนที่เบอร์4เขาเปิดไมค์ด่าไม่ได้นะ แล้วเบอร์เพื่อนเขาก็เลยเปิดไมค์สวนกลับไปนะ
แต่เหี้ยเขากล้าชุบมึงเหรอไอ้สัตว์ แต่เขาไม่ชุบเนาะไอ้ ด่าเขาซะขนาดนั้นไอ้เหี้ยเบอร์สี่เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเหรอสัตว์
เออว่ะ เองก็พูดถูกว่ะ <laughs> ตลก